เรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมครับ เรื่องราวของการศึกษาไทยกันนิดนึง เรื่องนี้ครับแน่นอนว่าการศึกษาไทยคือการพัฒนาทรัพยากรบุคคลที่ต้องบอกว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด อีกเรื่องหนึ่งครับก็คือการพัฒนาเรื่องของสถาบันอุดมศึกษา ล่าสุดครับทางด้านของคณะรัฐมนตรีเห็นชอบครับที่จะมีการกำหนดเขตเศรษฐกิจพิเศษอื่น ให้เป็นพื้นที่ในการจัดตั้งสถาบันอุดมศึกษาที่มีศักยภาพสูงจากต่างประเทศอีกสี่พื้นที่ครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งก็ได้มีการเห็นชอบการกำหนดนะคะสี่พื้นที่นี้มีอะไรบ้างได้แก่ระระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือ
อืม
ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางตะวันตก และระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้เพื่อเป็นเขตพื้นที่จัดการศึกษาเพิ่มเติม
อืม
ซึ่งก็สอดคล้องกับมติครม.วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เห็นชอบการกำหนดพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษ สี่ พื้นที่ข้างต้นเดิมก็มีแค่หนึ่งพื้นที่ก็คือระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกเท่านั้นค่ะ
ครับผมแนวทางในการขับเคลื่อนการดำเนินการจัดการศึกษานะครับของสถาบันอุดมศึกษาตามข้อเสนอของโครงการขับเคลื่อนอุดมศึกษาสู่การเป็นศูนย์กลางการศึกษาระดับอุดมศึกษาระดับภูมิภาคต่อไปในอนาคตครับ